สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันก็พาเพื่อนๆมาชมริมฝั่งโขงนะคะ นี่บรรยากาศยามเช้านะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคน สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ มีเรือด้วยนะคะนะไทยลาวค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ผ่านไปก็เป็นลานพญานาคนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นรอบๆบริเวณที่เรายืนอยู่นะคะ นี่ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นคุณชายค่ะ เห็นตะหลังนะคะ สวยงามค่ะทุกคน วันนี้เจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันก็พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศสวยๆนะคะ ริมฝั่งโขงนะคะ หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆนะคะ ใครยังไม่เคยมาก็ลองแวะมาได้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามไม่มีที่ติเลยค่ะ หมายถึงที่นี่นะคะ ที่ลานนี้ก็สวยงามดีค่ะเห็นไหมคะสวยมากค่ะ สวยมากค่ะทุกคน นี่ อันนี้ก็เรือเทียบฝั่งนะคะ สวยงามจริงๆค่ะทุกคนวันนี้เราต้องไปถามดูใช่ไหม ขอบคุณนะคะที่แวะมาชมสวัสดีค่ะ